ระหว่างที่รอ airdrop ลงนี่เหมือนว่าจะมีเสียงเท้าอยู่ด้านบนนะ มีทั้งเสียงเท้าบอทแล้วก็เสียงเท้าคนครับ airdrop นี้ลงจุดที่สุ่มเสี่ยงมากครับ เพื่อนเหล่านี้วิ่งไปฝั่งนู้นเลยนะ แล้วเสียงเท้าวิ่งตามมาแล้วครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าปาสโมกก่อนเลยครับ ใส่เป็นเกาะห้าด้วยครับ แต่ว่าสภาพนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ ระหว่างที่กำลังไปนี่มาแอบตรงท่อนิดนึงครับ แล้วก็มีเสียงเท้าคนมาด้วยนะ เรียบร้อยไปเพิ่มอีกหนึ่งครับ ไม่รู้มาจากไหนนะ กำลังเคลียร์ของอยู่ดีๆเลยครับ จุดตรงท่อนี่บอกเลยว่าเป็นจุดทำมาหากินเลยครับ เพราะว่าคนวิ่งผ่านค่อนข้างจะเยอะนะ คนนี้ใส่เป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ ครับ ได้ dog tag มาสองชิ้นแล้วนะ สามารถกลับได้เลยครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะเล่นต่อนะ มาจุดดักอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้นี่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ ส่วนมากถ้า airdrop ไม่ลงฝั่งนี้นี่จะไม่มาเลยครับ จุดนี้ก็เป็นจุดดักที่ดีอีกจุดหนึ่งนะ สามารถมาดักกันได้ครับ ถ้า airdrop ลงแถวๆนี้นี่มาดักตรงนี้ได้เลยครับ แล้วมีคนวิ่งมาแล้วครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ airdrop นี่เหมือนว่าจะถูกเปิดไปแล้วนะ ลงไปดูของนิดนึงครับ ไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีอะไรหยิบไปก่อนเลยครับ แล้วมีของแดงด้วยครับ เป็นรูปปั้นนะ เดี๋ยวเรามาแอบเคลียร์ของนิดนึงครับ มาแอบสักพักเหมือนว่าจะมีคนมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าเสียงเท้านี่อย่างเยอะเลยครับ เจอตัวแล้วครับ แต่ว่าไม่ชัดนะ ก็เลยไม่ได้ยิงครับ มีเสียงปืนบอทอยู่ข้างๆครับ แล้วยิงมาฝั่งเราด้วยครับ ไม่รู้เป็นเทอร์โมหรือเปล่านะ แต่ว่าวิ่งก่อนเลยครับ เมื่อกี้นี่ยิงทะลุใบไม้เลยนะ น่าจะเป็นเทอร์โมครับ แล้วมีเสียงเท้าคนอยู่ข้างหน้าครับ แบบนี้โดนล้อมหน้าล้อมหลังเลยครับ เหมือนจะไม่โผล่นะ แล้วตรงนี้มีของทองเฉยเลยครับ ไม่รู้ว่าดอกไม่ได้ไงนะ เดี๋ยวขอรักษาตัวก่อนครับ ตอนนี้คือโดนยิงไม่กี่นัดนี่ร่วงแน่นอนครับ อยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยครับ ต้องย้ายจุดนะ แต่อย่างน้อยนี่ขอสโมกก่อนเลยครับ ตัวฝั่งนู้นเหมือนว่าจะไม่มานะ แต่ว่าตรงนั้นมีสโมกอยู่ครับ แล้วข้างๆนี่เสียงระเบิดเพียบเลยครับ เดี๋ยวต้องรักษาตัวนิดนึงนะ หวังว่าเขาจะไม่รู้นะว่าเราแอบอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เวลาผ่านมาหนึ่งนาทีครับ เสียงก็ค่อนข้างจะเงียบเลยนะ แล้วมีเสียงเท้าคนอยู่ด้านหน้าครับ น่าจะเป็นตัวที่เราสู้อยู่หลังกำแพงครับ ตรงนั้นมีกระเป๋าผมอยู่นะ แต่เหมือนเขาจะไม่เห็นครับ เรียบร้อยไปเพิ่มอีกหนึ่งนะ ฝั่งนู้นนี่ไม่น่าจะมีเลยครับ เมื่อกี้นี้ยาแก้ปวดหมดพอดีนะ ดีที่เขาไม่ได้ยินเสียงครับ แวะมาดูของนิดนึงครับ คนนี้น่าจะกลับหมดแล้วนะ เพราะว่าเหลือเวลาแค่สามนาทีครับ คนนี้นี่ของเต็มกระเป๋าเลยครับ แต่ว่ามีแค่กระสุนนะที่เป็นของดี ที่เหลือนี่เป็นของม่วงทั้งนั้นเลยครับ ก็พอจะมีของทองอยู่บ้างครับ แต่ว่าค่อนข้างจะน้ำหนักเยอะเลยนะ มาเคลียร์ของตัวที่เรายิงไว้นิดนึงครับ เพื่อนเขานี่น่าจะเก็บแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกนี้เขาปาระเบิดยับเลยครับ น่าจะรู้ว่าเพื่อนมีของแดงครับ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับ ได้มาสี่คิวนะ ได้มาล้านกว่าครับ ได้ของแดงคนมาเสิร์ฟเฉยเลยนะ มาต่อกันอีกหนึ่งเกมครับ เกมนี้มีเสียงระเบิดอยู่ด้านหน้านะ ก็เลยจะวิ่งมาเช็คดูครับ airdrop ครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับ ไม่อยากจะไปเก็บเท่าไหร่นะ ตรงนั้นมีคนตายด้วยครับ มีเสียงปืนบอทอยู่ด้านหน้า เรียบร้อยครับ คนนี้นี่เป็นเซตใหญ่แน่นอนครับ ยิงไปเป็นแม็กเลยนะ ผมใส่เป็นกระสุนเจาะสี่ครับ ก็เลยอาจจะยิงตายยากนิดหนึ่งนะ แล้วคนนี้นี่ใส่เป็นเกาะหกเลยครับ มีปืน เอช โฟร์ ให้เล่นด้วยนะ แถมใส่กระเป๋าเป็นกระเป๋าใหญ่ด้วยครับ แบบนี้นี่ดีเลยครับ จะได้เก็บของได้เยอะๆนะ เดี๋ยวต้องย้ายที่หน่อยครับ มาเคลียร์ของตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ airdrop นี้ผมไม่น่าจะได้ไปครับ เพราะว่าเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงเกินไปนะ ที่จริงเราได้แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ ได้มาแปดแสนเลยนะ ตอนที่เราเก็บของนี่เหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนยิงตายไปแล้วครับ แล้วมีเสียงเท้าคนอยู่ด้านหน้าครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ แบบนี้นี่ได้ dog tag กลับแล้วครับ แล้วคนนี้เป็นเซตใหญ่ด้วยครับ แถมเป็น เฮด โฟร์ ด้วยนะ เดี๋ยวมาขอเคลียร์กระเป๋านิดนึงครับก่อนจะเก็บของนะ แล้วมีเสียงเท้ามาแบบนี้นี่เป็นคนแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องขอกินยาแก้ปวดก่อนนะ ยาหมดพอดีครับ อยู่หลังกองฟางแบบนี้นี่น่าจะเล่นได้อยู่ครับ แต่ว่าโดนสองทางแบบนี้เล่นไม่ได้เลยครับ แบบนี้นี่ต้องหนีแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวต้องถอยตั้งหลักก่อนครับ โดนสองทางสู้ไม่ได้จริงๆครับ ถอยมาตั้งหลักพยายามหามุมยิงครับ แต่ว่าตรงนี้นี่ใบไม้เพียบเลยนะ มองไม่เห็นตัวที่เรายิงไว้เลยครับ เดี๋ยวต้องย้ายไปตรงสะพานแตกนิดนึงครับ แล้วเจอหนูท่อครับเกือบตายนะ เมื่อกี้นี่ถ้าเขาไม่ยิงนี่ผมไม่เห็นนะ คนนี้ใช้เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็มีเกาะเพื่อนเรานี่เต็มตัวเลยนะ มีแต่ของเพื่อนเราทั้งนั้นเลยครับ วิ่งมาถึงสะพานแล้วครับ เดี๋ยวต้องฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่าน้ำหนักเยอะเกินไปครับ พยายามเดินเก็บเสียงไว้ครับ ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนสักนิดหนึ่งนะ มีเสียงเท้าด้านหลังครับ แต่ว่าน่าจะเป็นบอทนะ มุมนี้ก็ไม่เห็นคนที่เรายิงไว้เหมือนเดิมครับ แล้วเจอตัวแล้วครับ มีคนด้วยนะ รอจังหวะที่เขาวิ่งโล่งๆครับ เสียงเท้าเหมือนว่าจะเริ่มวิ่งแล้วครับ เรียบร้อยครับ เหมือนว่าจะแค่ดาวนะ ยังไม่ตายครับ ไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูของนิดนึงครับ ของตรงนี้น่าจะโดนเก็บไปหมดเลยครับ แม้แต่ dog tag ก็ไม่เหลือแล้วนะ dog tag ก็เก็บไปหมดแล้วครับ เขาน่าจะกำลังจะกลับครับ แต่ว่าเรายิงไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าตัวที่อยู่บ้านกลางหนีไปหรือยังนะ แต่ตอนนี้คือเราหิวของครับ แล้วเป็นเซตหกด้วยครับ ไม่รู้ว่าเซตหกนี่เป็นเซตที่ตายตรงนั้นหรือเปล่านะ ของในตัวนี้ก็เยอะใช้ได้เลยนะ ของเต็มตัวน่าจะกำลังจะกลับแน่นอนครับคนนี้ ตอนนี้ของเต็มตัวแล้วครับ เราก็ต้องกลับแล้วนะ เกมนี้ได้มาสี่คิวครับ ได้มาล้านสี่นะ